สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ เดินทางท่องเที่ยวไปยังถนนเลียบชายฝั่งทะเลที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ก็คือ The Great Ocean Road นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองเมลเบิร์นนะครับ รัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียครับ โดยการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับ ขับไปตามถนนนะครับที่ถูกขนานนามว่าเป็นถนนเลียบชายทะเลนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ โดยเส้นทางนะครับเราจะเดินทางจากเมลเบิร์นนะครับ สู่เมืองจีลองนะครับ แล้วก็ไปที่เมืองทอคีนะครับ โดยใช้ถนนสาย เอ็ม หนึ่ง นะครับ หรือ เอ็ม วัน นะครับ สำหรับการเดินทางไปยัง Great Ocean Road นะครับ ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยถ้าท่านไม่สะดวกที่จะขับรถนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการของทัวร์นะครับ โดยระยะเวลาในการท่องเที่ยวใน The Great Ocean Road เนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปแบบเช้าไปเย็นกลับได้ แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ หรือว่าไปแบบเราที่เราเดินทางนะครับ ก็คือ สองวันหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็แวะท่องเที่ยวไปยังจุดนะครับ ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเป้าหมายในวันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปยัง Twelve Apostles นะครับ หรือเป็นจุดเช็คอินสำคัญนะครับ ในเส้นทางของ The Great Ocean Road นะครับ ระหว่างเมืองทอคีจนถึงครับวอนัมบูนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ครับลัดเลาะไปตามแนวของอ่าวแล้วก็มหาสมุทรนะครับ ในเขตตะวันออกของประเทศออสเตรเลียครับ สำหรับเส้นทางที่ใช้นะครับ เราก็จะผ่านเส้นทางในจุดที่เป็นเมืองสำคัญอย่างเช่นจีลองนะครับ จีลองก็เป็นเมืองสำคัญที่อยู่ใกล้เมลเบิร์นนะครับ จากจีลองเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้านะครับไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็คือเมืองทอคีนะครับ สำหรับการขับขี่รถยนต์นะครับในประเทศออสเตรเลียนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะขับขี่ได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นพวงมาลัยทิศทางเดียวกับที่เมืองไทยของเรานะครับ แต่สิ่งที่จะต้องฝากไว้เลยก็คือเรื่องของการเคารพกฎจราจรนะครับ เพราะที่นี่ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายเตือนหรือการจำกัดความเร็วต่างๆนะครับ มีกล้องคอยจับความเร็วอยู่อยู่ตลอดระยะทางนะครับ โดยเส้นทางนะครับ การเดินทางไปยัง Great Ocean Road เนี่ยจะต้องผ่านนะครับวนอุทยานแห่งชาติ Great Otway นะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้นะครับธรรมชาตินะครับ เราอาจจะเห็นหมีโคอาล่านะครับ มากินต้นยูคาลิปตัสอยู่ริมทางได้นะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่มากนะครับ เราก็จะขับรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ ก็จะเข้าเขตของ The Great Ocean Road นะครับ โดยสำหรับจุดที่เราจะแวะเป็นจุดแรกในวันนี้นะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินสำคัญนะครับ เรียกว่า Spirit Point Lighthouse นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ก่อนจะถึงเขตถนน Great Ocean Road นะครับ โดยทัศนียภาพนะครับของถนนนะครับ ก็จะทอดยาวไปตามขอบของมหาสมุทรอินเดียนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับเป็นทะเล ด้านขวาก็เป็นภูเขานะครับ การขับขี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Spirit Point Lighthouse นะครับ เป็นประภาคารนะครับ สีขาวตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ โดยความสูงของประภาคารเนี่ยสูงอยู่ สามสิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่บนเนินเขาซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ หกสิบหก เมตรนะครับ โดย Spirit Point Lighthouse เนี่ยนะครับมีปัจจุบันยังคงใช้งานอยู่นะครับ ยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน ก็สร้างขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณนะครับ ให้เรือต่างๆเนี่ยทราบว่าเป็นบริเวณที่เป็นแนวหินโสโครกต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เรืออับปางนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรือมาอับปางบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็มีจุดสำคัญก็คือมีร้านกาแฟหรือร้านชานะครับ อาหารเช้าเนี่ยบริการ แล้วก็เป็นร้านที่มีความ
เจ้าไลท์
มีมีนักท่องเที่ยวนะครับมาใช้บริการมากมายเลยนะครับสำหรับตัวร้านสำหรับตัว Spirit Lighthouse นะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ โดยจุดชมวิวจริงๆแล้วก็แทบจะทุกจุดเลยนะครับ ในเส้นทางของ Great Ocean Road เนี่ยก็จะมีการทำทางเดินนะครับ ซึ่งลัดเลาะไปตามแนวต้นไม้นะครับ แล้วก็จริงๆคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ก็ในหลายๆจุดที่เป็นชายหาดของเราเนี่ยครับ เราก็จะได้วิวที่เป็นวิวที่สวยงามนะครับ สุดลูกหูลูกตา แล้วก็ไม่ไปกระทบกับความงดงามของแนวชายหาด แนวต้นไม้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ จริงๆแล้วภาพจริงๆเนี่ยก็จะสวยงามมากนะ ทะเลสีฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็สีฟ้านะครับ ตัดกับหอนะครับประภาคารสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็อากาศกำลังเย็นสบายครับ ในเวลาที่เราไปเนี่ย ก็ปลายเดือนมีนาคมนะครับ อากาศก็ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ แดดก็ก็แรงทีเดียว แต่ว่าด้วยอากาศที่เย็นนะครับ ก็ทำให้เราท่องเที่ยวนะครับ จากนั้นเราก็จะเดินทางต่อนะครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่เขตของ Great Ocean Road นะครับ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็จะลัดเลาะไปตามแนวของมหาสมุทรนะครับ มีด้านซ้ายเนี่ยเป็นมหาสมุทรนะครับ เป็นทะเล ด้านขวาก็เป็นเนินเขานะครับ สลับกับ บ้านเรือนของผู้คนนะครับที่อาศัยอยู่นะการขับขี่นี่ สวยงามมากนะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าเพลินนะครับเพราะว่าก็จะมีรถสวนตลอดเวลาแต่ว่าที่ดีมากของ ของเส้นทาง Great Ocean Road เนี่ยเขาจะมีจุดพักรถเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตของเขาเรียกว่า Eatonville นะครับซึ่งเป็นประตู อย่างเป็นทางการสู่ Great Ocean Road นะครับจะมีซุ้มประตูนะครับ ถนน Great Ocean Road เนี่ยนะครับก็ถูกสร้างด้วย ฝีมือของทหารผ่านศึกนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยนะครับได้จ้างทหารผ่านศึกเหล่านี้นะครับมาสร้างถนนนะครับโดยมีค่าตอบแทนซึ่งเป็นค่าตอบแทนที่สูงนะครับเพื่อเหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารเหล่านี้นะครับแล้วก็ได้ถนนที่สวยงามมากๆนะครับหนึ่งเส้นนะโดยกำลังทหารผ่านศึกที่สร้างเนี่ยนะครับก็จำนวนมากถึง สามพัน คนนะครับที่สร้างในโปรเจกต์ Great Ocean Road นะครับ และในระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางนะครับเราก็จะมีจุดแวะพักรถเป็นระยะระยะนะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมืองเล็กๆนะครับที่อยู่ริมชายหาดที่ชื่อว่า Apollo Bay นะครับซึ่งที่นี่จะเป็นจุด แวะนะครับสำหรับทานอาหารแล้วก็ซื้อเสบียงต่างๆนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เขตของ จุดสำคัญก็คือตัว Twelve Apostles นะครับ
Turn left onto Princetown Road.
ครับหลังจากที่เราขับนะครับออกมาจาก Apollo Bay ไม่นานนะครับเราก็จะถึง Twelve Apostles นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มาถึงนี่ก็มีที่จอดรถนะครับแล้วก็มี เส้นทางให้เราเดินไปยังจุดชมวิวนะครับ ซึ่งระยะทางประมาณสัก แปดร้อย เมตรนะครับ ตัว Twelve Apostles นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เป็นเสาหิน เก้า ต้นนะครับ จริงๆแล้วก็สงสัยว่าทำไมมีแค่ เก้า นะครับ จริงๆแล้วก็มี สิบสอง แต่ว่าด้วยความที่ถูกน้ำทะเลพัดไปเรื่อยๆนะครับ ปัจจุบันตัว Twelve Apostles ก็เหลือ เสาหินทั้งหมด เก้า ต้นนะครับ สำหรับชื่อที่มาของ Twelve Apostles นะครับ ก็เป็นชื่ออัครสาวกทั้ง สิบสอง คนของพระเยซูนะครับ ใน การทานอาหารมื้อสุดท้ายที่ The Last Supper นะครับ ตัว Twelve Apostles นะครับ เวลาที่เรามาถึงเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ความสวยงามสีสันวิวต่างๆเนี่ย สวยงามกว่าที่เราเห็นในภาพถ่าย เอกสารแนะนำการท่องเที่ยวของออสเตรเลียนะครับ มากๆเลยนะครับ และความงามที่เราได้เห็นตรงหน้านี้นะครับ มันก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าธรรมชาตินั้น ยิ่งใหญ่นะครับ เหนือมนุษยชาตินะครับ การเดินทางมา Great Ocean Road นะครับ มีคนกล่าวไว้ว่าถ้าเรามาไม่ถึง Twelve Apostles นะครับ ก็เหมือนเราเดินทางมาไม่ถึงนะครับ Great Ocean Road งั้นเราทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพประทับใจนะครับ จาก Great Ocean Road Twelve Apostles นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันในในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ